ทำงานปกติเนาะยังสั่งงานได้อยู่ชุดคีบเทอร์โบนะครับเกิดปัญหาชุดคีบเทอร์โบด้านในนะครับเกิดปัญหายังไงนะครับเทอร์โบนะครับจะมีการลดหลั่นในการเปิดปิดกันไปเรื่อยๆนะครับตามรอบสังเกตตัวนี้นะครับตัวที่หนึ่งตัวนี้นะครับซึ่งมันจะเปิดผิดปกตินะครับเปิดค่อนข้างกว้างซึ่งตัวใบเบสตัวนี้นะครับจะค่อยๆปิดนะครับปิดสนิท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 ไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเปิดนะครับเริ่มเปิดแล้วนะครับเปิดทีละน้อยนะครับเปิดทีละเล็กนะครับเนี่ยฮะเปิดเริ่มเปิดแล้วเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายเปิดรูกว้างสุดเห็นไหมฮะตัวนี้นะครับมีปัญหาอยู่มีปัญหาอยู่ตรงที่เหล็กปริศนาชิ้นนี้เหล็กปริศนาชิ้นนี้นะครับติดอยู่กับตัวใบเบสนะครับหลุดออกมาตัวนี้มาจากไหนครับตอนนี้เรากำลังหากันอยู่ว่าชิ้นนี้เนี่ยมันหลุดมาจากไหนทำไมถึงสร้างปัญหาให้กับตัวใบเบสตัวเขาเรียกเป็น วี เอ็น นะครับเป็นเปิดปิดนะครับซึ่งหลุดออกมาจากช่องนี้ก็เลยทำให้เราสงสัยกันมากขึ้นก็เลยทำการถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาดูที่ catalytic นะครับไปดูซิว่า catalytic เนี่ยยังสมบูรณ์อยู่ไหมนะครับ